สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤตชญา จันทร์กระจ่าง มาจากโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์เป็นหัวหน้าทีมของทีม FOUTH for Coding ครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของทีมมานำเสนอผลงานภายในโครงการนี้ครับ ทางทีมของพวกผมนั้นได้สังเกตเห็นปัญหาภายในสังคมปัจจุบันของประเทศไทย นั่นคือการที่ผู้คน มีปัญหาทางจิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า ความเครียด ความกังวล ที่เกิดจากปัญหาต่างๆในชีวิตส่วนตัวของบุคคลครับ หรือแม้แต่ความกดดันที่เกิดจากสังคมรอบข้าง หลายๆปัจจัยบีบบังคับทำให้เกิดอาการเครียด วิตกกังวล หรือซึมเศร้าได้ง่ายครับ แต่ผู้คนในปัจจุบันนั้น ตอนนี้มักขาดความกล้าที่จะไปพบจิตแพทย์โดยตรง เนื่องจากสังคมปัจจุบัน ในบางส่วนนั้น มองว่าคนที่ไปพบจิตแพทย์นั้นมักจะเป็นบ้า หรือเป็นโรคจิตร้ายแรงที่เป็นอันตรายต่อสังคม ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ไม่จริงครับ และด้วยเหตุผลนี้ทำให้คนส่วนใหญ่มักไม่กล้าที่จะไปพบจิตแพทย์ครับ และเมื่อไม่ไปพบจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการโดยตรงทำให้ อาการของตนนั้นบานปลายและ สามารถรักษาได้ยากยิ่งขึ้นครับ ทางทีมของพวกเราเลยอยากจะช่วยอำนวยความสะดวก ของผู้ที่มีปัญหาทางด้านนี้ครับ โดยการสร้างแอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันในการติดต่อกับจิตแพทย์โดยตรงเพื่อรักษา อาการเบื้องต้นผ่านทางออนไลน์ครับ หรือแม้แต่จะเป็นการช่วยมองหาจิตแพทย์ที่อยู่ใกล้ตัวง่ายต่อการเดินทางของบุคคล และสามารถนัดเวลาสถานที่ได้ เพื่อให้บุคคลเข้าไปคุยกับจิตแพทย์โดยตรงครับ หรือเป็นการสร้าง community เล็กๆ เพื่อ พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหา ของแต่ละคนช่วยในการแก้ไขช่วยในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และหรือระบายเรื่องภายในใจของตนเองครับ ทั้งนี้ปัญหาทางจิตนั้นไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใด และไม่ใช่เรื่องที่เราควรมองข้ามครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ